Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack. About to make another hit, got bitch in my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no step. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack. About to make another hit, got bitch in my life. If she fucking with me, then you know I got it that I be feeling like a Uzi, got my mind up on the check, foot loose. Get
โดนโกงกันอีกแล้วเหรอ ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานถึง แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาท แรงสูงตัวเยอะ skin rare เพียบ ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้านล่างนะ こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับ ก็อย่างที่เห็นไปในไฮไลท์เนาะวันนี้เราจะมารีวิวสกิน Secret Investigator Eland'orr นะครับ เป็นนักสืบสายลับนะครับ ก็คือสกินใหม่สวยมากๆเลยนะ สกินเนี้ยมีเสียงเอฟเฟกต์ที่แตกต่างไปด้วยนะครับผม ก็เราจะมาเริ่มตั้งแต่การซื้อเลยนะครับ ว่าซื้อได้ในราคาถูกสุดเท่าไหร่ว่ากิจกรรมเล่นยังไงนะ ก็โอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากกดก่อนนะครับ ก็กดย่อๆของมันเลยนะครับ ซื้อฝั่งขวาเพื่อเพิ่มส่วนลดได้ สาม ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะ เก้า คูปอง ครั้งที่สอง สิบเก้า ครั้งที่สาม ยี่สิบเก้า คูปองนะครับ รวมกัน ห้าสิบเจ็ด คูปองเนาะ เพื่อที่จะได้ส่วนลดสูงสุด แล้วค่อยไปซื้อฝั่งซ้ายนะครับผม ก็เรามาดูกันเลย จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะ โอเคครับ ครั้งแรกนะครับผม กดไป เก้า คูปองนะครับ โอเคครับ ครั้งแรกผมลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ พอกดครั้งที่สองเนี่ยผมได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอเค เรามากดครั้งสุดท้ายกันนะครับผม โอเค ก็ลดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งเนี่ยราคาที่ผมจะซื้อก็คือ สามร้อยหก คูปองนะครับ รวมกับคูปองที่เรากดไปฝั่งขวาแล้วคือ ห้าสิบเจ็ด คูปอง บวกกันได้ สามร้อยหกสิบสาม คูปองนะครับ ก็ราคา Eland'orr สกินใหม่สวยๆ มีเอฟเฟกต์ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากเลยนะครับ ราคานี้ ถ้าเพื่อนๆโชคดีเพื่อนๆอาจจะลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะ ก็คือเสียไม่ถึงร้อยอ่ะ เออ ก็ลองลองดูกันนะครับ ถ้าใครชอบ Eland'orr เนาะ อือหือ โคตรสวย โอ้แค่โมเดล skin ก็เท่ละ skin เหมือนมูลาดเหมือนนาคอสเลยนะครับ พวกไซเบอร์คอร์เออโคตรเท่บอกเลย skin นี้ โอเคครับ อืม skin สวยๆอย่างนี้ก็ต้องไปตั้งเลย นี่ สาวก Eland'orr ครับ <laughs> ผมผมโคตรสาวกอะบอกเลย ตัวนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เกมนี้เราก็จะเจอกับซิลเม็ดส้มกับลินดิสเม็ดม่วงนะครับผม อันดับ สี่สิบ กับแข็งแกร่งเลยนะ ส่วนเราก็มี แวนเม็ดส้มนะครับ โอ้โห แบบเป็นตัวที่หายากมากๆเลยนะ ผมไม่เคยเจอเลย เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยนะครับ แวนเม็ดส้มเนี่ย โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมกันในเกมเลยครับผม โอเคครับ ก็ ตอนแรกผมเป็นคนอัพหนึ่งนำนะ แต่เพื่อนผมบอกว่าเฮ้ย skill สองมันมี damage ด้วยนะ อาจจะฟาร์มไวขึ้นนะครับ เราก็เลยอัพสองมาฟาร์มนะครับผม เพื่อที่จะฟาร์ม blue ไวๆเนาะ โอเค ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ไปฟาร์มเลยแล้วกัน เนี่ยครับ ปึ๊บ นะ แล้วก็ไปพุ่มตรงนี้ โอเค แมตช์นี้มีตีมี่มาช่วยด้วยนะครับ อันนี้คือบังเอิญมากๆ ผมกด ซี โอ วี ผมเพิ่งเคยเจอตีมี่มาช่วยอ่ะ ครั้งแรกเลยนะครับ เขา pick มาก่อนผมด้วยนะ เกมเนี้ย ผม pick มาที่หลังเขานะครับ ผม pick last pick นะครับ โอเค อืม ของก็ประมาณนี้นะ เออ กด ซิลซิลจ๋า โอเค ก็ฟาร์มไปนะครับ โอเค ดูเหมือนไม่มีอะไรเราก็ไปเล่นกลางนะครับ พอเราได้ธนูเสร็จปุ๊บ เราก็ซื้อเป็นคีเลยนะครับ อืม ไปเอา มังกรเล็ก อ่าเรียบร้อย มังกรเล็กไปแล้วนะครับ ซิล โห คือแบบตาเนี่ย มีทั้งแรด มีทั้งแพนด้า แล้วก็มีทั้งซิลนะ คือล้วงผมชิวๆอ่ะ ตัวผมโคตร โคตรบางด้วย เป็นตัว carry เนาะ ถ้าเกิดเขาถึงตัวผมผมก็แตกนะครับ ฟาร์มต่อ แบบรวดเร็วนะ โอเค ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ fight เลย ตีมี่วิ่งใส่แล้วนะครับ โอเค ปึ๊บ สวย ตายครับ โอ้ย โดนดึง <laughs> ดึง โดน ดึงโดน แม่นมากเลย กด off สวยครับ ชึบ โอเค ต้องได้ลินดิส สวย โห มันแรงไปนะครับ โอเค กดเกิดมาฟาร์มต่อนะ คือเมื่อกี้ damage เขาค่อนข้างแรงเนาะ มีผมกับตีมี่อยู่สองคนเอง ใช่ แล้วผม damage น้อยนะครับ เมื่อกี้เลยจบไม่ได้นะ ซื้อเป็นรองเท้านะครับ พอเราได้ถุงมือคีสองอันนะครับ ให้เราซื้อเป็นรองเท้ากันสถานะเนาะ เผื่อกันสถานะแบบไวไฟอ่ะ ไม่งั้นต้นเกมถ้าเราโดน ซี ซี ทีเดียวเราล่วงแน่ๆนะครับ Eland'orr เป็นตัวต้องฟาร์มนะครับผมก็พยายามฟาร์มให้ตังนำนะครับ คือถ้าเราตังนำเราจะตีแรงมากๆ ทุกคนจะดูบางไปหมด รวมถึงแท้งเขาด้วยนะ <laughs> เหมือนจะมีบวกนะ เฮ้ยเพื่อนไปแล้ว หลบ โอ้โห แรดโดน แรดตายนะครับ ปึ๊บ โอเค ตาย โอ้ย ไม่ตาย flicker ไปแล้วนะ ไปแท็กกลางก่อนก็ได้นะครับ ค่อยมาเอามังกรเนาะ มังกรอีกแปดวินะ พยายามเก็บ object ให้ได้ไวที่สุดนะครับ Eland'orr เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมี skill เคลื่อนที่สูงนะครับ ก็คือเราจะฟาร์มไวมากๆเลยนะ เอาแพนด้าต่อเลือด ฟึบ สวย เรียบร้อย เฮ้ย อ้วนลงไปนอน <laughs> หลินปิงเลย โอเค เมื่อกี้เลือดผมไม่เต็มเลยนะ ถ้าผมโดนทับเมื่อกี้ผมคงตายแล้ว แต่ดีนะครับที่ผมไม่โดนทับ แต่เขาหิวผมเกินเมื่อกี้เลือดผมน้อยแหละ โอเคได้มังกรนะครับ เออ ulti ของเรามี damage ด้วยนะ คล้ายๆไบโอ ulti อะแต่คือเราจะออกเป็นผีเสื้อแทนนะครับ ก็พยายามเอาไว้ลาดได้เนาะ เฮ้ยตีมี่ ไอตีมี่ ไม่นะ โอ้ยตีมี่ <laughs> ตีมี่บอกแล้วไม่ได้มาด้วยกันนะครับ อันนี้คือ คือก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ยพี่แก เฮ้ย แต่คือเข้าขามากเลยนะ มายืนติดผมมากเลยเนี่ย เกมเนี้ย โอเคครับ ดีมาก ไว้ใจข้า โอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับโอ้เขาบังให้ว่ะ แต่ผมเข้าไม่ได้นะครับ ต้องปล่อยไม่งั้น ผมคงร่วงด้วยเขาอยู่สี่ตัวเนาะ ฟาร์มต่อนะครับ ลาก่อนเจ้าตีมี่ตัวน้อย ก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ พยายามฟาร์ม อืม ค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะ โอเค อืม แพนด้าอยู่ตัวหนึ่งสวย skill สองเราก็มี damage เหมือนกันนะ คือสามารถเอาไว้ลาดได้นะครับ มันไกลกว่าระยะตีเราเนาะ พยายามเช็คดูดีๆ มันมี damage นะครับ แบบสองจังหวะแบบปึ๊กๆเงี้ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้นะ อุ้ยอุ้ยตายแพนด้าตายนะ เฮ้ยกระโดดทับพี่แต่วิ่งหนีแบบนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> ไปละตีมี่มารับด้วยนะครับ ใจดีมากเลยขอบคุณครับ อืม แวะนะครับ แล้วก็ไปกลางคลิปเหมือนจะเข้านะ ทันไหมเนี่ย ทันอยู่นะครับ แพนด้าตายสวย เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม skill สองเรามี damage นะครับ อยู่ขอบขอบวงก็โดนนะ เมื่อกี้ผมเลยกด skill สองฆ่าเขาได้นะครับ อุ้ยอุ้ยเหมือนจะมี fight ว่ะ ออกมาได้แล้ว แก๊กตาย สวย ซิว โอ้โห อุ้ย หลบแรดเรียบร้อย แรดงงไปดิ แตกแรดโอ้ย ซิล ซิลจะล่อผมละ แต่ผมได้ทารอนแล้วนะ ค่อนข้างที่จะตีดูดเลือดอยู่นะครับ เลือดเด้งไวอยู่ แวนบอกโดนกด <laughs> ดีละ ผมตังนำนะครับ พอแบกได้อยู่ ไปแล้วครับผม โอเค ulti เข้าไปเลยนะ สวย skill สองเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ <laughs> ในป้อมเลยแล้วกันน้องรักแพนด้าวะ ไปละไม่เป็นไรฟาร์มต่อเห็นไหมเราทารอนมันก็ค่อนข้างที่จะดูดเลือดแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหจะตายไหมเนี่ยดูเลือดตีมี่กับเลือดผมดิอุ้ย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 เบลสาม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะ อุ้ยอุ้ยเกือบตายอือหือไปละเจอกันเจอกัน <laughs> ตีมี่ ไม่แล้วลาก่อน ไม่เป็นไรนะครับเราได้มังกรเมื่อกี้ตีมี่เป็นผู้เสียสละ <laughs> อ่ะ <laughs> ว้าวนะครับเมื่อกี้ผมนึกว่าผีเสื้อจะออกขวานะ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบจะเซียนมากเท่าไหร่นะครับจำได้แค่บางจุดนะ ว่าตรงไหนกดได้ตรงไหนเล่นได้โอเคครับจะฟาร์มต่ออุ้ยแต่เพื่อนเหมือนจะบวกอเลนไปแล้วครับอเลนเลือดร้อนเกิน เฮ้ย ต้องปล่อยตายนะครับ ไม่คือเขาอยู่สี่ตัวแล้วเพื่อนเราอยู่ไม่ครบด้วยนะเมื่อกี้ ไม่น่าเล่นนะครับเราก็กลับมาฟาร์มต่อ ไม่เป็นไรตังเรานำเราพอเล่นได้นะ โอเคนี่ฉีกตีมังกรเลยนะครับเขาอยู่กลางกัน โอ้ตีโคตรโคตรไวโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยแพนด้าสวยครับได้มังกรอยู่นะ เขาจะมาปิดผมวะ ผมโดนกระทืบแน่เลยฟึบฟึบเฮ้ยซิลหลบสวย หลบก่อนนะชึบโอเค เอาแพนด้ากลับไปดิกลับไปดิ โอ้โหตัวล้วงสองตัวเรียบร้อยซิล ฮึบสวยตายครับแรดยายาโอเคต่อยเบ้า <laughs> ต่อยเบ้างี้กลับไป มาสี่ตัวเหรอ กลับบ่อไป กลับบ่อไปสวย อืมเพื่อนลอริออนมาปิดเก็บแรดได้ด้วยนะผมก็เลือดเต็มอยู่นะเมื่อกี้ตีมี่แบบ สุดมากเลยยังไม่ได้กดไอ้นี่ไปเลยนะครับกดชุบอะ โอเคครับได้ป้อม สวย <laughs> เมื่อกี้เขามาเยอะไงใครๆก็คิดว่าพวกผมน่าจะแตกกันนะครับ ฟึบโอ้ย flicker เหรอนะทำไมไปไวจังวะ โอเคครับ creep เข้ากลางนะเล่นกลางได้สวย เลสด้วย เห็นไหม skill สองเราสามารถลาดได้เนาะกะจังหวะดีๆนะครับ อือหืออัดเลน ชึบ อุ้ยพุ่งติด <laughs> โอเคนี่น่าเล่นอยู่นะครับของเรานำมากนะ โอ้ยเจ็บเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ อุ้ยหลบหน่อยสวยครับ ตายแก๊กโอ้เล่นกระโดดแล้วลาดสวย <laughs> ลาดนะเมื่อกี้เมื่อกี้กด skill สองฆ่าได้แหละมันมี damage นะครับ ชึบ เมื่อกี้ผมแทงป้อมด้วยนะ โอเค น่าจะได้ป้อมบนนะครับ ได้แหละได้ชัวร์ๆเลย อุ้ยอุ้ยซิลซิล อุ้ยโอ้โหตีมี่ชุบทันไหมเนี่ย อุ้ยสวยชึบชึบโอเคครับ เอาป้อมให้แตกเลยนะโอเค อ๋อตายเกิดผมหายว่ะ คือผมไม่รู้นะครับว่า ถ้าตีมี่ชุบตอนเรามีเกิดเนี่ยมันจะเอาเกิดเราหายไปด้วยไหมเพราะว่าบางทีผมเห็นแบบเพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีตีมี่อ่ะไม่ต้องออกตายเกิดนะแต่ผมแบบออกกันกันว่าวไงกันแบบกดไม่ทันอะไรเงี้ย สวยป่ะสวยสวยสวย <laughs> สวยป่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมันไวมากเลย <laughs> โอเคครับ ฟาร์มต่อนะ โหเราแบบของนำมากๆนะเราตังหมื่นหนึ่งละ อู้แพนด้าอุ้ยอุ้ยเจอดักชิบหายละไม่เป็นไรตีมี่โดนดึงนะครับ ตายแก๊กอืม บางเฉียบนะครับ <laughs> แป้งหนานุ่มหรือบางกรอบดีครับ โอเค ชิป อืมไวมาก สวยครับ อืมผมคิดว่าปล่อยบนดีกว่านะว่าน่าจะจบได้นะครับผมกับตีมี่คีปมาอีกชุดหนึ่ง น่าจะจบได้เลย แบบซอยป้อมอย่างเดียว แรดอยู่กลางนะครับ ซื้อเคียวรอเลยลินดิสตายนะ โอ้ยรอดกด flicker ไป จบได้นะแพนด้าอยู่กลางโอ้ยแรดต่อยเจ็บจังวะ โอเคครับซอยป้อมเลยนะเข้าไปซอยป้อมเลยปึ๊บตีแล้วจ้าอุ้ยแพนด้าเกือบโอเคตีตีตีสวยน่าจะจบโอเคจบก็ประมาณนี้นะครับการรีวิว skin Eland'orr skin ใหม่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะผมคิดว่ามันมันรู้สึกว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่า <laughs> ผมคิดว่ามันแรงขึ้นนะครับแล้ว skin มันเท่มากเลยนะแบบผีเสื้อมันคล้ายๆเงามูลาดเออผมคิดว่ามันเท่มากเลยนะครับก็ damage ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ตีโคตรมันเลยเกมนี้ ตังผมนำเนาะได้ยืนกับตีมี่ทั้งเกมเลยนะครับแวนก็แบบบอกว่าโอ้โหยืนไม่ได้เลยเกมนี้ <laughs> ขนาดเกาะป้อมนะครับก็สนุกมากๆครับเกมนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบผมเล่นตัวอื่นแบบนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมเล่นตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ซิลเม็ดส้มกับลินดินเม็ดม่วงนะครับ <laughs> โคตรตึงอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย